สวัสดีครับ ผม ลองเป็นไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการเข้าออกจังหวัดภูเก็ตด้วยการลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์ Gophuget.com นะครับ การเข้านะครับก็เข้ามาที่ www.gophuget.com นะครับ gophuget แล้วก็ .com นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าลงทะเบียนรายงานตัวเข้าจังหวัดภูเก็ต เราก็เลือกเลยครับ เลือกลงทะเบียน เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอข้างๆให้ เสร็จแล้วให้เรากดเลือกนะครับ ถ้ามาทางด่านก็เลือกทางบกนะครับ แล้วก็เลือกออนไลน์ ถ้าออนไลน์จะสะดวกมากครับ คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาลงที่หน้าด่าน ซึ่งรถมีปริมาณสูงมากนะครับ ในช่วงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกวันที่เดินทางเข้า ผมจะสมมติว่าผมเดินทางเข้าวันนี้นะครับ เลือกช่วงเวลา ก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะเข้า ผมจะสมมติว่าเข้าตอนช่วงเที่ยง ประเภทบัตร บัตรประชาชน ถ้าเคยกรอกข้อมูลแล้ว1ครั้งเนี่ย เราสามารถเรียกข้อมูลเก่าได้นะครับ แต่บางคนข้อมูลเก่าอาจจะกรอกผิดไว้ทำให้ไม่สามารถเรียกได้นะครับ ก็กรอกใหม่ได้เลยครับ ผมจะลองเรียกข้อมูลเก่านะครับ ให้ดูว่าเป็นอย่างไร โอเค ข้อมูลเก่าก็จะขึ้นมาหมดครับ เลือกสัญชาตินะครับ โอเคครับ แล้วก็เลือกเหตุผลการเข้าออก นะครับ อันนี้ผมสมมติเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็เดินทางด้วยรถยนต์ แล้วก็เลือกหมวดจังหวัด ปึ๊บ จองที่พักแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อโรงแรม ตอนนี้ถ้าท่องเที่ยวได้ครับ แต่ต้องจองโรงแรม เพราะฉะนั้นเราต้องใส่รายละเอียดว่าเราจองที่พักโรงแรมเป็นที่ไหน นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลการฉีดวัคซีน ข้อมูลการตรวจสวอปล่าสุดนะครับ แนบเข้าไป เท่านี้เองครับ ง่ายๆนะครับ หน้าตรง เสร็จแล้วก็คลิกลงทะเบียน พอคลิกลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็จะได้ว่าคุณได้ทำการลงทะเบียนเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นเป็น QR code ให้ คุณจะได้รับสถานะคำว่ารอพิจารณานะครับ รอพิจารณาเนี่ยคือรอเจ้าหน้าที่อนุมัติ คือลงออนไลน์มาเนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่อนุมัติแล้วก็สามารถเดินทางมาเข้าจังหวัดภูเก็ตได้ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธ คุณก็จะรู้ทันทีว่าโดนปฏิเสธนะครับ โดยการเช็คใน QR code นี้นะครับ แล้วก็เอา QR code มาให้เจ้าหน้าที่ตรวจที่หน้าด่าน นะครับ หน้าตาก็คือจะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะครับ ง่ายๆครับ ลงเมื่อกี้ผมลงใช้เวลาแค่ไม่ถึง2นาทีก็ลงเสร็จแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าไม่มีความชำนาญครั้งแรกอาจจะใช้ประมาณ5นาที กรอกทุกอย่างให้ละเอียดเรียบร้อย ทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ่ายรูปเราเตรียมเอกสารหลักฐานลงคอมไว้นะครับ ส่งผ่านไลน์แล้วก็เซฟลงคอม แล้วก็ทำบนคอมจะสะดวกกว่า ลองดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ